แมทธิว ลิเดีย บ้านใหม่ใกล้เสร็จแต่ไม่ได้อยู่ หาหลังใหม่ ตัดสินใจทุบทิ้ง ข่าวใหญ่ต้องทุบบ้านทิ้ง แมทธิวดีนและลิเดียสลันรัตน์ภรรยา พาไปดูบ้านหลังใหม่สองหลังสร้างไปได้เยอะมาก เป็นรูปเป็นร่างกำลังตกแต่งภายในอยู่สระว่ายน้ำและข้างนอกตัวบ้านเสร็จแล้ว ลูกๆมาเล่นน้ำอยู่บ่อยๆ พร้อมพาลูกๆ ทั้งพี่ดีแลนและน้องเดมี่เล่นกันทั้งครอบครัวโดยพาไปดูในตัวบ้านทำไปได้เยอะแล้วแต่ทั้งคู่บอกด้วยว่าแม้บ้านทั้งสองหลังเสร็จ 100% ทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่เพราะจะยกให้น้องชายและน้องสาวภรรยาคือดังกับดักกี้ไปคนละหลังเพราะเขาเพิ่งแต่งงานกันก็ต้องมีเรือนหอส่วนแมทธิวและลิเดียก็หาหลังใหม่ของตัวเองได้แล้วพร้อมทั้งพาไปดูเป็นบ้านหลังใหญ่มีพื้นที่กว้างมากๆมีต้นไม้ใหญ่ทำบ้านต้นไม้ให้ลูกได้แต่ตัวบ้านเก่าคงต้องทำการตกแต่งใหม่โดยเข้าไปดูด้านในบ้านแมทธิวถึงกับบอกเลยงานใหญ่แล้วคงต้องปรับปรุงอีกเยอะมากพื้นที่ใหญ่พอสมควรบ้านก็โอเคเก่านิดนึงก่อนจะสรุปสุดท้ายทั้งคู่บอกว่าคุยกันไปคุยกันมาเราจะทุบบ้านเพราะฉะนั้นรอติดตามดูบ้านหลังนี้ว่าจะสวยขนาดไหนและจะจบยังไง